โอเคครับ ก็พบกับนิวเช่นเคยนะครับ SKN skaknew นะครับ วันนี้เราก็เจอแรงค์อันดับที่ 14 นะครับ ของประเทศนะครับ จะตึงแค่ไหนมารับชมกันนะครับ ก่อนอื่นเลยใครยังไม่กด Subscribe ก็ฝากกด Subscribe กดไลค์ให้นิวด้วยนะครับ เขาน่าจะมา 3 นะครับ โอเคโหกลางเพียบเลย เดี๋ยวเราก็ฟาร์มก่อนนะ ชิวๆเจอไฮเตะด้วย มาดิ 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 ผมไม่ไหววะ ค่อยๆค่อยๆเราค่อยๆ ใครเปิดก่อนได้เปรียบนะครับ ไฮเตะกับสลิม โอเค ปา โอ้โห โดนดัก โดนดัก ไม่ตาย ไม่ตาย เกือบตายนะทุกคน ดีเรามีโดด ต้องเล่น safe ๆหน่อยนะครับ เพราะ ลัมเบอร์เขาน่าจะเดินคู่เอลันดอร์นะครับ แต่ของเรามีเนี่ยกิจแบทบัตนะครับ เขามาน่าจะมาช่วยเราบ่อยอยู่ กลางมาช่วยบน มังกร มังกร เขาไปกลางหมดเลยวะ เรารีบเคลียร์บนเลยอะ เพราะให้ยาเตะมันเคลียร์ creep เร็วมากเลย เดี๋ยวผมรีบเคลียร์บนปุ๊บเราก็ถอยเลยอะ ฟาร์มเรื่อยๆชิวๆ พยายาม save ไว้ก่อนนะครับ รอของอย่างเดียวเลย มาละ มาละ ไม่โดน ถ้าโดนผมเอาเลยนะเมื่อกี้ สวย สวย ช็อตนี้สวย เดี๋ยวดัก ไฮเตะมาปะวะ เฮ้ย โอ้ เขามี sense นะ sense skill 2อะ โอเค เคลียร์กลางครับ เคลียร์กลาง โดน โดน ไม่โดนว่ะ เอา creep ได้วะ เพื่อน ไม่ได้วะ เฮ้ย เขาบิน เขาบิน โอ้โห ถอย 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 ถอยกันนะ ตายป่าวะเพื่อน ได้ป่าวะ ไม่ได้ดูเลย ฟาร์มอย่างเดียวเลย เรามาช่วย เอ้ย ถอยก่อน ถอยก่อน ใจเย็นๆตึงจัดตึงนิดนึงอะ โดนกดยับเลย แต่อย่าตายก็พอกับป้อมเราต้องรักษาป้อมไว้นะถึงเพื่อนไม่มาช่วย อันนี้ครับนิวก็จะ skill 1เคลียร์ creep นะครับอย่างเงี้ยเขามาแล้วเพราะเขาเอา dark กันเมื่อกี้ จังหวะนี้ต้องปล่อยนะผมว่า ทำอะไรไม่ได้วะเฮ้ยแต่เพื่อนจะเอาวะเฮ้ยได้เนี่ย ยกเฮ้ยสวยโอ้โหจับโทนสวยจัด ผมตายวะโอ้โห ไม่เป็นไรอะคุ้มอยู่มั้งโอ้สวยสวย1 เทส2วะ ตอนนี้เราก็มาสลับเลนนะฟาร์มก่อน ชิวๆเกมนี้ผมยังไม่ค่อยได้ทำอะไรมากนะต้องรอของอ่ะ แล้วก็เล่นยังไม่ค่อยได้ด้วยจนสุดเลยเนี่ยพยายามฟาร์ม creep กัน เฮ้ยดักได้เนี่ยเพื่อนมาปะมาปะลองตายด้วยเอรัน โอ้น่าจะตายนะตายปะวะ ช่วยได้แค่นั้นวะ โอ้แห้ง เฮ้ยติดอยู่ในพุ่มเพื่อน ไปกลางหมดละ เฮ้ยเอาได้เนี่ยเดี๋ยวผมปาตันโดนวะปึ๊บยังไม่โดนเฮ้ยสวยสวยโหสวยจัดเลยฟิกเขาต้องฟิก เขาโดดไปเนี่ยอันตินี่เอาดีโอ้ย สวยงามสวยงามได้ป้อมไหมเนี่ย ผมไม่ไปเลยเอาป้อมเดี๋ยว ไม่ทันวะคลิปหมดโอ้เซ็งเป็ด ช่วยก็ไม่ทันช่วยทันวะเคลียร์ creep ก่อน ก็คือถ้าสมมุติว่าเรามี skill 1นะเราก็ใช้ไปเลยบางทีอ่ะไม่ต้อง สนใจแต่เราต้องคำนวณดีๆนะแบบจังหวะเงี้ยเห็นไหมมันไม่มีฮีโร่มานิวก็เลยใช้ skill 1ใส่ creep มันจะได้เคลียร์เร็วๆอ่ะ โอเคฟาร์มเรื่อยๆชิวๆ ไปเพื่อนเอาป้อมล่างว่ะไปช่วยก่อน เราสี่ โดนผมไม่โดนว่ะป้อมก่อนเราเน้นป้อมครับ dark เกิดแล้วเนี่ย เอาไหววะยังหรอมั้ง ถ้าเพื่อนเปิดเราก็ตามเลยนะครับ เฮ้ยได้ สวยสวยตายวะแห้งโอ้โห โอ้ช็อตนี้ผม fail จัดเลย <laughs> โยน เฮ้ยเพื่อนตายแล้วไม่ตายก็คุ้มอยู่โอเคอยู่ ตายไป2แล้วนั่นเนี่ย ถ้ามีคลิปว่างๆเราก็ตีเลยนะเอ็นดอร์ให้เราฟาร์มด้วยแหละ อึ๊บโดนไม่โดนโอ้โห เฮ้ยเขาบิน พลาดนะแต่เขายังกลับได้ แล้วฟาร์มแดงเลยนะเรนดอร์ไม่อยู่ จิ้ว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 เลย โดนวะเฮ้ยได้เนี่ยตอดเฮ้ยทำเป็นเล่นได้สวยสวย ระวังนะอย่าเพิ่งเข้านะเฮ้ยสวยเขาล็อกแล้วเข้าตัน เอ้ยมาเอเลียนมาเขาต้องชุบต้องชุบ เฮ้ยเขาไม่ชุบว่ะสงสัยไม่มีว่ะ เฮ้ยรอปาซาต้าโดนหอก GPS เรียบร้อย อ้าว ป่าแห้งเลย เข้าลึกไปเมื่อกี้ป้อมกลางน่าจะได้แล้วมั้ง ได้ปะวะต้องได้ดิเราสาม เอ้ย ตีตีตีสวยสวย ตาตันผมตาตันโดนวะไม่โดนวะ ถอยมาเพื่อนตายนะตายวะโอ้ไม่รอด ถอยเลยถอยเลย ฟาร์มก่อนชิวๆไปแยกย้าย มังกรออกมาอีก ไม่น่าตายดูทรงแล้วไปครับไปครับ เอา dark ได้แบบว่าเนี่ย เอากลางว่ะเดี๋ยวเราเคลียร์คลิปกลางหนึ่งระวังนะเอ้ยเขาจะเอา dark ว่ะมาเช็คก่อน แต่โอเมนเราทำ wave บนไว้สูงแล้วนะ เดี๋ยวผมเอาแดงก่อนนะ เพราะเอลาเขาแบบว่าเขายิงแบบ burst มากกว่าของผมแบบตีแล้ว slow แล้วตีเร็วไงเขาน่าจะให้ผม มาเอา dark ไว้ทุกคน เขาอยู่บนสอง เอ้ยเขาเข้าพลาดแล้วเนี่ยถ้าเขามา เดี๋ยวผมรอ skill ใส่เขาเดี๋ยว เฮ้ยเขาพลาดจัดเลย มีชุบบอมีชุบบอมีชุบบอไปไหนไปไหนไปไหน โดนหอกเขาให้ ไปทำเว็บกลางนะครับแล้วรีบไปช่วย ไม่โดนหรอก ตันโดนปะวะเฮ้ยสวยต้องเข้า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  เข้าเยี่ยมดีสวยงามเลย มาดิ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  เอ้ยไปเรียบร้อยเรียบร้อยจบครับ น่าจะจบแล้วดูจากทรงไปไปไปยิงยิง โอเคสวยงาม น่าจะไม่มีอะไรพลาดแล้วนะครับทุกคน เฮ้ยสตาร์บินบินเนาะปีกหักปีกหักมาดิมาดิ มาดิสตาร์มาดิมาดิมาดิเออ โอเคครับก็น่าจะชนะละ โอเคครับสำหรับใครที่ดูคลิปนี้จบหรือว่าเพิ่งมาดูนะครับนิวก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้นิวด้วยนะครับนิวก็จะทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะครับนิวจะพยายามทำคลิปรีวิวตัวหรือว่า ให้ความรู้เท่าที่นิวรู้ครับครับ โอเคครับก็อย่าลืมกดไลค์กด sub ให้ด้วยนะครับแค่ครั้งเดียวตรึงตรึงขอบคุณครับ